สวัสดีครับผม มาได้แล้วนะครับผมวันนี้จัดให้อันนี้รถเข้าใหม่นะเพิ่งลงเทรลเลอร์เมื่อเช้าเลยสองคัน ผมมาเจาะลึกรีวิวให้ชมนะครับผมเริ่มมาเลย อันนี้ขวัญใจวัยรุ่น มีลูกค้าถามหาเยอะมากผมหามาได้แล้วหนึ่งคันนะครับผมตัวนี้นะครับผม All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันสิบแปด จด สองพันสิบเก้า นะครับผมตัวนี้ เป็นเชนแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็น ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพารานุภาพนะครับผมบอดี้เดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับสวยๆเลยรถเพิ่งเข้ามาอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทีมงานเราเก็บรายละเอียดให้ ดูเลยนะครับเนียบมาก ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับผม สวยๆเลย ตัวนี้จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวล้อแม็กนะครับเขาจะเป็นลายนะลายเขากวางนะตัวเนี้ยแต่หล่อมากนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าลายอะไรแต่ว่าเขามี spacer นะครับผมส spacer จาก หกรูแปลงเป็นห้ารู นะครับผม แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบลายนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันได้เพราะว่ายังไงยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นอยู่แล้ว เรื่องทรงรถนะครับผมอยากให้เรายกขึ้นหรือยังไงลองมาดูกันได้นะครับผมชอบแบบไหนเดี๋ยวมาคุยกัน เพราะว่าคันนี้โหลดมาเนาะ มา มาดูภายในกันหน่อย เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กจากโรงงานนะครับแอร์แบ็กสองลูกนะครับผม กุญแจจะเป็นกุญแจไขนะเดี๋ยวเราจะแถมเป็นกุญแจรีโมทให้เลขไมล์เพียง แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กิโลเท่านั้น สวยมาก มาเดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดนึง เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม เจ้าของบอกว่าเปลี่ยนท่อมานะครับผมแต่ว่ามีท่อเดิมให้นะครับมีหม้อพักเดิมให้ เพดงเพดานสวยนะครับผม เลขไมล์แปดหมื่นกว่ากิโลลูกค้า หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power เดี๋ยวเราแถมกุญแจรีโมทให้เบาะผ้าแบบสวยเลย แล้วก็บอกเลยว่าราคาโดนใจแน่นอนที่ iCar จะจัดให้นะครับ ตัวรถตอนนี้จะมี เครื่องเล่นนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผม ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม เอี่ยมนะ ผมว่าเอี่ยมเลย ภายในถือว่าสวยเลย กลิ่นยังหอมอยู่เลยนะพี่ต้น สวยเลยนะครับผม ท่านใดที่กำลังหากระบะสี่ประตูผ่อนเบาๆ ปีถือว่าไม่ลึกนะ สิบแปดจุดสิบเก้า รับได้เลย แล้วก็เข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษด้วย มา เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อย เห็นทรงซิ่งแต่ห้องเครื่องเดิมๆนะครับผม นะครับ นี่เลย ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ นี่สวยๆเลยนะ เดิมๆนะ แผ่นเพจเดิมนะครับ หมุดเดิมนะครับ หมุดของตัว หนึ่งจุดเก้า เขาจะเป็นหมุดสีดำนะครับผม แล้วก็รอยแต้มสีในห้องเครื่องอยู่ครบทุกจุด อ่า ตัวนี้มีแค่ท่อซิ่งเฉยๆ เป็นท่อสแตนเลส ถือว่าเอี่ยมเลยนะลูกค้าไมล์แปดหมื่นแท้ๆนะรถมือเดียวนะครับผมรถร้านเราการันตีเลขไมล์ทุกคัน รับไปเท่านี้พอ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้น จัดสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด เรามีแถมนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นสองบวก แล้วก็ฟรียางใหม่สี่เส้น แต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนของแถมเป็นอย่างอื่น อาทิเช่นนะครับผมอยากได้หน้าจอ Android นะครับผมไม่รับยางก็ได้ อยากเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android แทน อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผม เพราะว่าคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ เอ้ยยังยังไม่มี หรือว่าจะรับเป็นไฟตัดหมอกแทนก็ได้นะครับผม แต่ตอนนี้ของแถมที่ผมยืนพื้นให้ก็คือมี ประกันภัยชั้นสองบวก ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม แล้วก็กุญแจรีโมท อ่า อันนี้ยืนพื้นให้เลย ยอดนี้รับไปเลยของแถมตามที่ผมแจ้ง ตัวรถถือว่าสวยเลยนะ เรียบร้อยนะครับผม ทรงสวยเลยนะลูกค้า เขาจัดทรงลงล้อมานะ ผมว่าล้อลายนี้สวยไปอีกแบบนะ เดี๋ยวดูภายใน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะไม่ควรพลาด นะเอาไว้พิจารณา นานๆเข้ามาทีนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาเลยนะลูกค้าดูซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับ น็อตข้างประตูนะครับผมไม่มีขยับเลย รถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ฝากไว้ สามแปดเก้านะครับผมสวยๆเลยล้อแม็กยางนะครับผมเดี๋ยวผมดูปียางให้ ยางปียี่สิบสองนะครับผม จริงๆถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสอยากได้ยางชุดนี้อยู่ก็ใช้ได้อยู่นะอ่ายางปียี่สิบสองแต่ถ้าลูกค้าไม่สบายใจ ยอดนี้เราเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับผม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน หกพันหกร้อย กว่าบาทจะสูงสุดได้เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดสติกเกอร์นะครับผม เส้น เส้นเดิมฝาโปรงเดิมหมด นะครับผมเอี่ยมๆเลย ฝากไว้นะครับผมบอกเลยว่า หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับปี สิบแปด กับ สองพันสิบเก้า นะครับผม คลีนคลีนแบบนี้กระจังหน้า ถ้าต้องการให้เราทำเป็นสีไหนแจ้งได้หรือว่าจะทำให้เราทำเป็นสีดำก็ได้นะครับผมจะได้ดูดุขึ้นนะครับผมเพราะว่ากระจังหน้าตัวรถของเขาอ่ะมันจะเป็นสีเทาด้านนะครับมันอาจจะมีคราบเปื้อนได้ นะครับผม จะทำเป็นสีดำให้ดูดุขึ้นก็ได้นะครับผมฟิล์มเดี๋ยวเราติดให้ใหม่นะครับฟิล์มเริ่มใสละ สามแปดเก้าสนใจนะครับผมเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ iCar Chiangmai ของเราลูกค้าดูทรงรถ ให้ดูทรงรถกันก่อน สวยนะ หล่อเลยนะ มีเสน่ห์นะครับผมตัวรถเป็นสีบอลนะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมมีลูกค้าถามนะครับผม พี่พี่ต้นเห็นคอมเมนต์ป่ะ มาด้าสาม มาด้าสามนะครับผม มาเออ มาด้าสามจอดอยู่อีกสาขาหนึ่ง มีนะครับผมเรามีมาด้าสามนะครับ ขออภัยด้วยจอด จอดอยู่อีกสาขาหนึ่งนะครับแต่ว่ามีมี ถ้าสนใจนะครับผมทักบ้านเขียวมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้น้องทีมงานส่งรูปกับรายละเอียดให้มีของนะครับผมเรามีเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมตัว S สวยเลยรถมือเดียวออกห้างนะครับผม โอเคมา ต่อ Honda Jazz นะครับผม อันนี้ก็ item เหมือนกันนะโหเราไม่มีเข้ามานานแล้วเนาะพี่ต้นเนาะ สีขาวลูกค้าตรงตามตำรารถมือเดียวออกห้างได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนี่ให้ดู ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะตัวนี้เป็นเช้งเช้งยังไงนะครับถ้าเป็นปีสิบแปดหรือว่าสิบเจ็ด สิบแปดอ่ะจะยังจะยังไม่มีตัวนี้นะครับผมเขาจะมี daylight นะครับเขาจะเป็น daylight จากโรงงานตรงนี้นะครับผม แล้วก็ดูที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าสิบเจ็ด สิบแปดจะคนละแบบกันนะแต่ถ้าลูกค้าดูผิวเผินนะมันจะคล้ายๆกันนะครับผมตัวนี้เป็นปีสองพันสิบเก้าแท้ๆนะครับ คันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะปิดลายผลิตไปนะครับผมแจ๊สอ่ะเขาจะเปิดลายผลิตถึงประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละที่เป็น body นี้นะครับผม ปียี่สิบสองนี้เริ่มไม่เห็นละถ้าเป็นแจ๊สนะครับ มากสุดเท่าที่ผมเคยเจอมาน่าจะเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็ปิดลายผลิตไปเลย นี่ นะครับผมยาง เดี๋ยวผมดูปียางให้ยางปียี่สิบสองนะครับผมถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวไอคาเปลี่ยนยางใหม่ให้แต่ว่า มันได้ของ Bridgestone นะ ชุดนี้ได้ของ Bridgestone นะครับผม เอี่ยมๆเลย และชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับคันนี้เป็นตัว V นะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับผม รางน้ำเดิมๆเลย แล้วได้สีขาวนะลูกค้า หายากนะ ปีสิบเก้าแท้นะไม่ได้ลากจดนะครับผมดู หลุมยางอะไรเอี่ยมๆเลยนะครับ เอี่ยมมาก อันนี้เอาใจนะครับผมคนที่กำลังมองหานะครับเก๋งห้าประตูแล้วก็ถ้าลูกค้าไม่ชอบ city car นะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบ eco car ลูกค้ามาจัด city car ครับได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่สูบเรียง สปอยเลอร์หลังมีให้เรียบร้อยนะครับผมล้อแม็กจากโรงงาน ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับผม กุญแจเป็น keyless เบาะหุ้มหนังสีดำด้ายแดงมาเดี๋ยวดูภายในกันหน่อย อุ้ยน่าสนใจลูกค้า ผมพยายามคัดรถมาให้แบบสุดความสามารถเลยนะกว่าจะได้มาแต่ละคันนี้บอกเลยเลือดตาแทบกระเด็น นี่ กุญแจ รับประกันรถ iCar ต้องเนียบทุกคันนี่ดูนะครับผมกุญแจ keyless สองดอกครบแล้วก็หน้าจอเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ให้นะครับผมผมแถมฟรีหน้าจอ Android นะเพราะว่าส่วนมาก Honda ที่ที่เราเคยขายไปจะเป็นตัว V เนาะถ้ายังไม่ใช่ V พัดหน้าจอเขาจะยังไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีน นะครับแต่เขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นจอ Android พร้อมกล้องถอยในตัวให้นะครับผม กุญแจนี้จะเป็น push start จากโรงงานนะครับแล้วลูกค้าดูเลขไมล์ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย กิโลเท่านั้น สวยมากนะครับผมเบาะหนังนะครับผมสีดำด้ายแดง ฝากไว้เลย นะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผม ได้พวงมาลัยมันตินะ นี่นะครับผม บุ๊กครบ บุ๊กเป็นฝุ่นว่ะนี่ เขาเขาเขาคือโฉมเดียวกับที่ผมบอกอะ่ะ เขาคือโฉมสองขออนุญาตปิดชื่อลูกค้านะครับผมแต่ว่าให้ดู พี่พี่ต้นเห็นป่ะเขาจะเขียนว่าแจ๊สยี่สิบนะครับผมก็คือโฉมโฉมสองพันยี่สิบมันเป็นโฉมสุดท้ายที่เขาจะปิดลายผลิตแล้วแล้วก็เป็นตัว V ซี วี ที นะครับผมอ่า อันนี้คือโฉมสุดท้ายก่อนก่อนปิดลายผลิตของแจ๊สนะหายากนะลูกค้า นี่แล้วรถมีประวัติเข้าศูนย์ตรงระยะหมดเลยนะครับผมสแตมป์มาทุกระยะเลยนะครับผม หกพัน นะครับผม หนึ่งหมื่น นะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่น นะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วก็ แปดหมื่น เข้าตรงระยะหมดเลยรอบสุดท้ายก็คือ ปลายปีที่แล้วเลยนะครับผมสองพันยี่สิบปีวันที่ ยี่สิบสามนะครับผมเดือนสิบเอ็ดนะครับสองพันยี่สิบห้าเพิ่งเข้ามาเลย โหลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะผมบอกเลยให้ไวเลยคันนี้เนียบมาก สู้ยาริสพี่ต้นได้ป่ะ ฮะสู้ยาริสพี่ต้นได้ป่ะวะ นี่ นะครับตากล้องของเราครับขับยาริสอยู่นะครับคันนั้นผมก็เป็นคนไลฟ์นะ นี่มีกล้องบันทึกให้เรียบร้อยคันนี้เพดานเอี่ยมๆเลยนะครับผม มา มาดูห้องเครื่องกันหน่อย ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับผมลูกค้าดูได้เลยนะครับข้างประตูข้างประตูไม่มีขยับนะครับ รอยแต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะครับผม มา นี่นะครับ ให้ดูห้องเครื่องเอี่ยมๆนะ นี่ หนึ่งจุดห้า ไอ วี Tech นะครับผม เครื่องยนต์ในตำนานเลย นี่ หัวน็อตไม่มีขยับนะ เดิมๆเนียนๆเลย เครื่องนี้ทนมาก ลูกค้า รับไปเท่านี้พอ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ยอดนี้ผมแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับผม แล้วก็ฟรียางใหม่ให้สี่เส้น ฟรีหน้าจอ Android นะครับผม ขอยอดนี้เลยนะ ขอไม่ลดแล้วนะครับผม ขอเท่านี้เลย แต่ถ้าลูกค้าต้องการให้เราลด เราต้องขออนุญาตตัดของแถมออกก่อน อ่า อันนี้คุยกันชัดเจนนะครับผม เพราะว่าของแถมมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นี่นะ ตัวเช้งปี สิบเก้า แท้ไม่ได้ลากจดนะครับ สิบเก้าจุดสิบเก้า นะครับผม ตัวนี้เขาจะเรียกว่าแจ๊สยี่สิบ แล้วนะครับ รหัสรุ่นของเขา เพราะว่ามันเป็น body เดียวกับตัวปี สองพันยี่สิบ ตัวสุดท้ายก่อนปิดลายผลิตของแจ๊สแล้วนะครับ ถ้าเป็นปี สิบแปด จะยังไม่เช้ง จะกระจังหน้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม อันนี้คือปี สิบเก้า แท้ๆนะครับผม ฝากไว้ด้วยลูกค้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอี่ยมมาก เนียบมากลูกค้า หาอยู่ให้ไวเลยนะครับผม ภายในได้เบาะหนังแล้วนะ เขาหุ้มมาเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดง แล้วก็มีพรมกระดุมให้ด้วย ตรงนี้เขายังหุ้มฟิล์มไว้อยู่เลยนะครับ แล้วก็พลาสติกตรงนี้ยังอยู่อยู่เลย ลูกค้าดูเอี่ยมมาก คือใครหาอยู่นี้ผมบอกเลยไม่ควรพลาด สี่หนึ่งเก้า นะครับผม ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ยางใหม่สี่เส้น หน้าจอ Android สามอย่างตรงนี้เราแถมให้นะครับผม แต่ขออยู่ในยอดนี้เลยนะ ของแถมก็ปาไป สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ ตีตีง่ายๆ ประกันภัยชั้นหนึ่งมีประมาณ หมื่นสามพัน นะครับผม ยางชุดละก็เกือบหมื่นนะครับผม หน้าจอ Android อีก เฉพาะของแถม สองหมื่น กว่าบาท แต่ว่าเราขอเท่านี้พอ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม โอเค วันนี้ก็ถือว่าจัดมาให้ลูกค้านะครับ รถลงเทรลเลอร์เมื่อตอนบ่าย แล้วก็รีบมารีวิวให้ลูกค้าเลย แล้วก็เรามีรถลงแล้วก็เรามีรถขึ้นด้วยนะครับผม เราส่งออร่ากู๊ดแคทขึ้นไป รถไฟฟ้าเหลืออยู่ไหมพี่ต้น ไม่เหลือ <laughs> รถไฟฟ้าหมดแล้วนะครับผม ต้องบอกว่า โอ้โห กระแสรถไฟฟ้ามาแรงมากจริงๆลูกค้า ช่วงปลายปีนะครับผมก็เมื่อเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วอะครับ ผมผมเอาเข้ามาทั้งหมดสามคันนะ แค่ไม่กี่อาทิตย์อะช่วงปลายปีนะครับผม ผมเอาเข้ามาทั้งหมดสามคัน ตอนนี้หมดแล้วนะครับผมลูกค้าซื้อสดหมดทุกคันเลย จบเลยนะครับผม แต่เดี๋ยว iCar ถ้ามีเข้ามาเดี๋ยวจะพยายามหามาขายให้ลูกค้าอีก นะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้ทั้งสองคันนะครับรถเข้าใหม่นะครับมือเดียวออกห้างทั้งคู่ นะครับ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า นะ iVTEC สวยๆ ตัว V นะครับออปชั่นถือว่าเต็มแล้วนะเดี๋ยวเราแถมของแถมให้อีก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นนะครับผม เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทจัดสูงสุดได้เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลขไมล์ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้า แล้วก็ All New D-Max นะครับผม หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัว S นะครับผมสีบอล เลขไมล์ แปดหมื่น กว่าเหมือนกันจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยหล่อๆเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับชอบคันไหนอยากได้คันไหนนะครับสามารถทัก เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมถ้ารถยังไม่ได้ลงข้อมูลในหน้าแพลตฟอร์มของเรานะครับลูกค้าทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับแคปหน้าจอที่ผมรีวิวแล้วก็ทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะ นี่แท้งไปแล้วนะครับผมมีลูกค้าถามหาเยอะมาก ลโคยังอยู่นะ อ่า ลโคยังอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบจบสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสี่ประตูรถมือเดียวเชียงใหม่ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีปหนึ่งนะราคาเนี่ยยางปีสองพันยี่สิบห้ายางเขาเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผม Mitsubishi Triton ตัวโปรนะครับ Fortuner เหลือคันสุดท้ายแล้วครับปียี่สิบสอง หกแสน หกหมื่นห้าพัน เก้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทไม่ใช่หกแสน เก้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทปียี่สิบสองแท้ๆ กระตุกปะ ได้อยู่เนาะ สวยมากคันนี้นะครับผม Fortuner เผื่อท่านใดสนใจนะครับผมสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อ่ะผมให้ดูแทงนิดนึง ขายแล้วนะครับผมผมไม่ได้รีวิวนะ <laughs> ผมให้ดูว่าพรุ่งนี้ผมจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับลูกค้าเขาขอ เขาซื้อชุดแต่งมาให้ทางร้านเราช่วยใส่ให้หน่อยเราก็บริการใส่ให้นะครับผมกันศาสตร์ไอ้พวกนี้ลูกค้าซื้อมาเองนะครับผม เพราะว่าโปรโมชั่นของคันนี้เราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือลูกค้าซื้อ accessory มานะครับผมอ่ะแกอาจจะสั่งมาแล้วก็มาให้ทางร้านช่วยใส่ให้หน่อยนะครับผม ก็จะมีครอบไฟหน้านะเท่อีกแบบนะผมก็เพิ่งเคยเห็น นะครับ นี่ครอบไฟหน้านะครับผมที่ลูกค้าเขาซื้อมาให้ทางร้านเราใส่ให้นะครับคันนี้คือสัญญาอนุมัติแล้วพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถ นี่นะครับครอบไฟท้าย
มีลูกค้า บี อาร์ วี มาคอมเมนต์ครับผม
ครับผม
คุณแซมมี่ คอมเมนต์ว่าที่หนึ่ง
ขอบคุณมากครับ ลูกค้าลูกค้าคุณคุณแซมคุณแซมเป็นลูกค้า บี อาร์ วี ของเรานะครับผม รถคุณแซมอยู่ไหนอะรถรถคุณแซมจอดอยู่นี่ป่ะเดี๋ยวพาไปดูนะ ขอบคุณมากครับผมโอ้โหบริการแบบ สุดยอดเลยนะคุณคุณแซมบอกอนุมัติแบบไวมากอะ ของคุณแซมคันไหนอะเดี๋ยวผมดูให้ก่อนคันนี้คันนี้ นี่นะครับผม เดี๋ยวเตรียมส่งมอบนะครับผมน่าจะภายในต้นอาทิตย์หน้านะครับผมเดี๋ยวให้น้องทีมงาน confirm ไปนะครับผมว่าจะเป็นวันไหนนะครับผมของเราก็จะมี เช็คระยะเข้าศูนย์ให้นะครับผมเดี๋ยวเตรียมเก็บรายละเอียดให้นะครับผมของแถมนะครับมีกล้องบันทึกนะครับกล้องบันทึกน้ำมันเต็มถังนะครับผมดูแลให้อย่างดีนะครับผม ไปแล้วนะครับ บี อาร์ วี หนึ่งคันนะครับผม ของคุณแซมนั่นเองนะครับผมสัญญาเพิ่งอนุมัติตอนเช้าเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มมากลูกค้ารถมือเดียวออกห้างเลยนะคันนี้ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม iCar ของเรานะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับแฟนเพจ iCar นะครับผมชอบคันไหนอยากได้คันไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมทีมงานเราคอยบริการลูกค้าให้แบบเต็มที่เลยนะ วันนี้ผมฝากสองคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Honda Jazz นะครับผม หนึ่งจุดห้า นะครับ iVTEC ปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะครับผมเป็น Minor Change นะครับผมเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะปิดลายผลิตนะครับผมเลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโล สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับผม D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมเป็นสี่ประตูนะครับผมสายซิ่งไม่ควรพลาดจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยหล่อๆเลยตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะครับผม เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเหมือนกันนะครับผม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แล้วผมลืมบอกไปว่าพรุ่งนี้ส่งมอบสองคันจะมี Stargazer ด้วยนะครับผม คันนี้ลูกค้าซื้อสดนะครับผมลูกค้ารับรถพรุ่งนี้สองคันนะครับผมจะมีตัวแท้งสามร้อยนะครับผมแล้วก็ Stargazer พรุ่งนี้ส่งมอบ นี่นะครับผมรถเก๋งเราพอมีพอสมควรเลยนะ Suzuki Swift นะครับผมคันนี้เลขไมล์ สองหมื่น กิโลนะครับผม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอยากได้เป็นล้อแม็กเดี๋ยวมาคุยกันได้นะครับผมเพราะว่ายางมันเป็นยางติดรถเนาะไมล์มันน้อยเจ้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนยางเอาจริงๆคือยางเขายังใหม่อยู่เลยอะ เดี๋ยวผมดูปียางให้ ยางปียี่สิบสองอะแต่ไมล์เขาสองหมื่นนะครับยางมันเป็นยางติดรถมันแทบจะไม่ได้วิ่งเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้านะครับผมแต่ถ้าลูกค้าต้องการล้อแม็กเราก็จะให้ลูกค้าเลือกลายล้อแม็กเองเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเบิกล้อใหม่ให้ยางใหม่ด้วย ตัวนี้เป็นยาริสตัวสปอร์ตนะครับผมยาริส เอทีฟสปอร์ตเรามีสองคันนะครับมีสีบรอนซ์กับสีเทาสีเทาเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้ถ้าลูกค้าสนใจขอดูรูปรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักหน้าจอมาได้นะครับผมทักโดยช่องทางบ้านเขียวมาก็ได้นะครับผม บางทีรถที่ผมรีวิวอาจจะไม่ได้อยู่ในร้านนะลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผม นี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมโอ้ฮอตฮิตมากวันนี้มีลูกค้าเข้ามาดูด้วยเพราะว่าผมทำราคาโปรโมชั่นนะผมก็ยังไม่มั่นใจว่าผมจะเข้าเนื้อหรือเปล่านะแต่ว่าไม่เป็นไรทำราคาโปรโมชั่นให้ลูกค้ายอดตอนนี้เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้เป็น Body Change นะครับรหัส จี ศูนย์ หนึ่ง แล้วนะครับผม เป็น เอ็กซ์ สาม นะครับ ลูกค้าดูภายในออปชั่นเต็ม คันนี้เป็นตัวดีเซลนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นะครับ
บ้านดำมีกระบะตัวสูง
กระบะตัวสูงนะครับผมเอาฟอร์ดสี่ประตูไหมครับคุณพี่ อ่าฟอร์ดสี่ประตูออโต้ไหมไม่แพง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ลองอันนี้ผมพาไปดูเฉยๆนะ นะครับผมพอดีจอดอยู่ตรงนี้พอดี เป็น Ford Ranger สี่ประตู นะครับผม ถ้าถ้าอยากได้เกียร์ manual ก็มี Mitsubishi Triton นะครับผมแล้วก็ถ้าไม่งั้นก็จะกระโดดไปเป็น Revo เลยแต่ถ้ายอดไม่แพงคันนี้น่าสนใจมากๆปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับผมเลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับได้ชุดแต่ง Raptor รอบคันนะครับผม เกียร์ออโต้ขับสองนะครับยางเจ้าของเขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย
หนึ่งประตู
ฮะ
หนึ่งประตู น่าน่าจะหมายถึง
เขาอ๋อเขาอยากได้กระบะตอนเดียวเงี้ยหรอ
น่าจะหมายถึงเอ่อตอนตอนเดียว
หรือหรือหรือว่า cab ครับ ถ้า cab เราจะมีเป็น Ford Ranger นะครับผม อยากได้หนึ่งประตูนะครับผมงง <laughs> cab หรือเปล่าครับพี่ หรือว่ากระบะตอนเดียว cab หรือเปล่านะครับ นะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าสนใจนะครับผม ถ้าสนใจทักบ้านเขียวมาได้นะครับผมเดี๋ยวให้น้องทีมงานส่งรูปรายละเอียดให้นะครับผมหรือว่ากระบะ ตอนเดียวเรามีหลายคันนะตอนนี้ผมมีเข้ามานะครับผมจะมี ดี แม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับผม ดี แม็ก หนึ่งจุดเก้า เอส เพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะครับผมมีมีในช่องทางแพลตฟอร์มนะครับผมบ้านฟ้านะครับน้องทีมงานเพิ่งโพสต์คลิปลงไปเลยนะครับบ้านดำบ้านดำได้โพสต์ยัง ที่คลิปที่ซื้อ ดี แม็ก วันเนี้ยได้โพสต์ลงบ้านดำยัง เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้โพสต์ลงบ้านดำให้ ให้ลูกค้าดูด้วย เผื่อลูกค้าสนใจนะครับผมลองลองเข้าไปดูก่อนได้นะครับผมถ้าชอบคันไหนนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยโอเควันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมชอบคันไหนอยากได้คันไหนนะครับเข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับบางทีลูกค้าอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อในทันทีนะครับทักเข้ามาสอบถามเดี๋ยวไอ้คาหาทางออกให้นะครับผมที่ไหนบอกว่าไม่ได้ลองมาคุยกับเราก่อนนะครับผมถ้ามันมีช่องว่างหรือว่ามีความเป็นไปได้แม้แม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์มันน้อยแต่ผมก็จะลองทำให้นะครับผมเพื่อให้ลูกค้าจะได้มีรถใช้งานนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้สวยมากเลยนะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อตอนบ่ายเลยนะครับผมอันนี้คือเข้ามาสดๆร้อนๆเลย สองคัน ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมสี่ประตู สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ Honda Jazz นะครับปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะครับตัวเช้งนะครับตัว V สีขาวชุดแต่งรอบคันเลขไมล์ แปดหมื่นสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
หัวเดี่ยวตัวสูง
หัวเดี่ยวตัวสูง หัวหัวเดี่ยวมันจะไม่มีตัวสูงครับลูกค้าถ้าตัวสูงมันจะเป็น โฟร์ wheel เลย อ่า นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีนัดดูรถคันหนึ่งจะเป็น Revo โฟร์ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมเดี๋ยวทักทักบ้านเขียวทิ้งไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมให้น้องทีมงานอัปเดตไปนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผม แต่ถ้าหัวเดี่ยวนะครับพื้นฐานของรถหัวเดี่ยวมันจะเป็นตัวต่ำหมดเลยตัวสูงจะไม่มีนะครับนอกจากว่าเจ้าของเขาจะไปยกสูงขึ้นมาเอง ฝากไว้ด้วยนะลูกค้าแจ๊สคันนี้สวยมาก